สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาตามคำนัดหมายหรือตามสัญญานะคะดิฉัน Trinate วันนี้ก็ขออนุญาตนำพาท่านผู้ชมที่ติดตามรอคอยว่าดิฉันจะพูดเกี่ยวกับเรื่องธาตุเจ้าเรือนสำหรับคนที่ได้รับการคำนวณแล้วว่า คนคนนั้นจะเป็นธาตุอะไรสำหรับวันนี้จะขอพูดในเรื่องของคน ของธาตุดินนะคะคำว่าธาตุดินนั่นหมายความว่ามนุษย์เราแต่ละคนท่านผู้ชมต้องย้อนนิดนึงว่าตามหลักขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะว่า มนุษย์เรานั้นสังขารเราตามเดิมที่จะออกมาเป็นเนื้อหนังมังสาเป็นอวัยวะทั้ง32ส่วนในทั้งในกายและก็ในภายในนะคะอาจจะต้องประกอบด้วยธาตุของดินน้ำลมไฟ4ตัวเท่านั้นแหละค่ะจากนั้นเมื่อมี4ตัวนี้ผสมผสานกันอย่างสมดุลก็เรียกว่าเป็นกลางคือมัชฌิมาปฏิปทาก็เกิดเป็นรูปขันธ์ของเราไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ก็แล้วแต่บุญนำกรรมส่งให้ได้เข้ามาในรูปร่างแบบไหนบางคนก็อาจจะมาไม่สมบูรณ์ 100% บางคนออกมาก็รูปร่างหน้าตาสะสวยเพราะก็ถือว่าทำบุญไว้ดีจิตใจบริสุทธิ์ในภพอดีตแล้วก็มาได้รูปร่างที่สวยงามแต่ปัจจุบันนะคะความสวยของสังขารนั้นหลายคนก็ไม่ซีเรียสเพราะว่าศัลยกรรมช่วยได้แต่ความสวยภายในในเรื่องของความสวยความคิดความสวยของด้านจิตใจความสวยที่เขาเรียกว่าความสวยทางอารมณ์หรือความสวยของสันดานอันนี้สิคะมันเป็นสิ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่ภพอดีตแต่ถ้าเรารู้สิ่งนี้เราก็สามารถปรับแก้อารมณ์ความคิดและจิตใจของเราให้ใสบริสุทธิ์ให้สวยงามได้ค่ะเพราะว่าไม่สามารถใช้การศัลยกรรมใดๆเรื่องของจิตใจและเครื่องความคิดได้นอกจากหลักธรรมขององค์พระตถาคตเจ้าค่ะท่านผู้ชมคะ หลังจากนั้นที่ฉันพูดว่าเมื่อมีสังขารออกมาเป็นดินน้ำลมไฟ มารวมตัวกันแล้วเป็นสังขารจากนั้นก็จะเกิดเป็นธาตุไม้ธาตุไม้ก็คือเป็นต้นไม้เป็นอาหารเป็นพืชขึ้นมาก่อนจากเป็นพืชแล้วค่อยเกิดเป็นสัตว์เล็กขึ้นมาและจากนั้นก็วิวัฒนาการขึ้นมา มาในที่สุดก็กลายเป็นมนุษย์เรานะคะแล้วก็มีสัตว์ใหญ่มากมายอันเราไม่ต้องพูดถึงเพราะเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์นี่เราเอาเรื่องของฮวงจุ้ยพลังสามศาสตร์คือฮวงจุ้ยพลังธาตุธรรมชาติ Natural Energy เฟิงชุยที่ฉันใช้เวลาในการค้นคว้าศึกษามานานกว่า30 ปีนะคะทดลองด้วยลองผิดลองถูกจากการศึกษาจากครูบาอาจารย์ที่เป็นต้นตำรับฮวงจุ้ยในแต่ละสายงาน ที่ไม่ได้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะคะก็จะเป็นลักษณะที่บอกเราว่าอย่างนี้แต่หาคำตอบไม่ได้แต่ดิฉันเป็นนักวิทยาศาสตร์เรียนรู้มาทางสายวิทยาศาสตร์ก็อดไม่ได้ละค่ะว่าอะไรก็ตามถ้าพิสูจน์ไม่ได้เราก็ไม่สามารถจะบอกต่อได้เพราะมันไม่มีเหตุผลรองรับเพราะฉะนั้นที่บอกว่าเป็นธาตุเจ้าเรือนก็หมายความว่าเราจะต้องหาวิธีการคำนวณว่ามนุษย์คนนั้นในกในขอในคอในงอเนี่ย จริงๆแล้วธาตุตัวหลักหรือธาตุตัวแม่ที่ประจำร่างกายมนุษย์คนนั้นจะหนักไปทางธาตุใดซึ่งโบราณคุณครูอาจารย์เขาก็มีวิธีการคำนวณนะคะเอาจากปีเกิดนั่นแหละค่ะมาคำนวณ แล้วก็กำหนดมาอย่างชาญฉลาดว่าถ้าเป็นดินก็มีการกำหนดว่าให้มีเลข3ตัวคือเลข2เลข5เลข8วันนี้เราพูดถึงเรื่องของดินก่อนนะคะถ้าท่านใดเนี่ยมีการคำนวณเลขตามหลักศาสตร์วิชาของครูบาอาจารย์เขาเรียกว่าเป็นการเดินดาวหรือเป็นดวงดาวสัญจรหรือวิธีการสัญจรของพลังธาตุก็แล้วแต่จะเรียกกันนะคะบางคนก็เรียกว่าดาวเหินท่านผู้ชมคะถ้าเราสมมุติว่า เราได้เจอเลข2หรือเลข5เลข8ทั้ง3เลขนี้คือเลข เป็นคนที่เป็นธาตุเจ้าเรือนเป็นคนธาตุดินแต่ทั้ง3ธาตุนี้พฤติกรรมนิสัยอารมณ์เขาเรียกหรือสันดานแนวคิดหรือพื้นฐานทางด้านชีวิตหรือจิตใจจะไม่เหมือนกันกับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นมาเลข2ก่อนที่จำเป็นต้องพูดเลข2เพราะว่าในยุคนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมคะว่า เลข2เนี่ยก็คือคนปัจจุบันที่หลายคนเนี่ยเชื่อคนง่าย เลข2นะคะเชื่อคนง่าย แล้วก็เป็นคนที่หูเบามักจะขาดเหตุและผลมักจะโดนชักจูงได้ง่ายและชอบเชื่อในสิ่งที่ลี้ลับและก็งมงายโดยที่ไม่สนใจว่ามีเหตุผลรองรับหรือไม่และถ้าหากว่าเป็นหัวหน้างานก็จะเป็นคนที่หูเบาจะมักจะขาดมักจะนะคะไม่ได้หมายความว่าทุกคน มักจะขาดความยุติธรรมเขาเรียกว่ามีการยุแยงตะแคงรั่วเรืออะไรก็แล้วแต่มักก็จะเอนไปตามคำยุยงและมักจะมองแค่ด้านเดียวมองแค่ภาพลักษณ์ภายนอกแล้วก็เชื่อค่ะคนเลข2เนี่ยถ้าเปรียบกับหลักวิทยาศาสตร์เลข2ธาตุดินก็เปรียบเหมือนกับดินฝุ่นก็คือฝุ่นจิ๋วถ้าเทียบกับปัจจุบันก็คือ PM 2.5 เป็นตัวที่อันตรายมากคือจะถูกลมพัดไปก็ปลิวได้ลมอ่อนๆก็ปลิวไปได้ทุกที่แล้วเลข2เนี่ยมันก็สามารถแบ่งได้ว่าฝุ่นนั้นเป็นฝุ่นจิ๋วสีขาวที่ไม่ทำร้ายใครกับเป็นฝุ่นพิษ ที่เกิดจากมีสารเคมีมากมายที่จับกันเป็นกลุ่มก้อนเช่น ฝุ่นพิษที่เกิดจากการเผาไหม้อะไรพวกนี้นะคะแต่ไม่ใช่ฝุ่นธรรมดาที่เกิดจากถนนหนทางนานๆมาทีนึงฝุ่นเล็กๆนะคะอันนั้นก็มีพิษแต่ไม่มากนะคะก็เป็นเรียกว่าคล้ายๆกึ่งๆว่าเป็นฝุ่นที่เป็นดินทรายหาดทรายชายทะเลนะคะเพราะว่าอันนั้นก็ถือว่าเป็นดินเลข2แล้วก็ฝุ่น PM 2.5 ก็ถือว่าเป็นดินเลข2ท่านผู้ชมคะถ้าเป็นดิน2ตัวนี้เลข2ดินที่น่ากลัวที่สุด ที่เราต้องระวังและหลีกเลี่ยงที่สุดก็คือดินที่เป็นมาจากฝุ่นพิษ PM 2.5 ที่เกิดจากการเผาไหม้หรือฝุ่นละอองที่พัดกันมาจากดินแห้งแล้งอันนี้ถ้าเราอยู่ในบริเวณที่มีฝุ่นนั้นนานๆจะทำให้มนุษย์นั้นหรือสัตว์ทั้งหลายตายแล้วก็อาจจะตายผลส่งเป็นโรคโน่นโรคนี้เป็นระบบทางหายใจได้หรือภูมิแพ้ได้นะคะแต่ถ้าเป็นดินเป็นเลข2แบบหาดทรายชายทะเลก็ยังพอทำประโยชน์ได้เพราะว่าเขายังมีความหนักแน่นมากกว่าถ้าเจอน้ำก็จะอุ้มน้ำไว้ได้เร็วกว่าแล้วก็ดินทรายตามหาดชายทะเลท่านผู้ชมเห็นไหมคะ บางคนยังเอามาใช้ประโยชน์ได้เช่นเอาทรายนั้นมาเพาะปลูกพันธุ์พืชบางชนิดก็ยังปลูกได้ค่ะแล้วก็บางทีก็ยังเป็นที่อยู่ของสัตว์ทะเลบางตัวขุดหลุมขุดรูก็ยังอยู่ได้นั่นคือว่าดินเลข2ยังพอมีประโยชน์ได้ก็เปรียบเหมือนกับมนุษย์นะคะถ้ามนุษย์ใดเป็นดินเลข2ถ้าหากว่าเรามีหลักธรรมขององค์พระตถาคตเจ้ามีเหตุและผลก็จะทำให้เป็นดินที่มีความแน่นคล้ายๆดินทรายชายทะเลก็เอาน้ำมาเติมน้ำก็เปรียบเหมือนหลักธรรมขององค์พระตถาคตเจ้านะคะก็ทำให้ดินนั้นแน่นขึ้นและลมพัดมาแม้แต่ลมทะเลพัดมายังไงดินทรายอันนั้นก็จะไม่ปลิวไปตามกระแสลมนะคะซึ่งต่างกับดินฝุ่น PM 2.5 แค่ลมมาเบาๆเขาก็ไปแล้วล่ะค่ะเรามองด้วยสายตาเราก็มองไม่เห็นบางทีไปเกาะตามบ้านตามผนังตามต้นไม้ใบหญ้าแล้วเราก็หายใจเข้าไปตามเสื้อผ้าเราก็ป่วยถ้าเปรียบกับมนุษย์ความคิดที่เป็นคน PM 2.5 ก็คือดินธาตุดินฝุ่นอันนี้เป็นคนที่เชื่อคนง่ายงมงายแล้วก็จิตเนี่ยจะเป็นคนที่ฟุ้งซ่านคิดแล้วโน่นนี่นั่นฟุ้งซ่านคือไม่ได้ทำอะไรที่จริงจังไม่ได้ทำอะไรที่เป็นรูปเป็นร่างสำเร็จได้เขาเรียกว่าไม่เป็นโลไม่เป็นพายหรือเป็นไม้หลักปักขี้โคลนซะส่วนใหญ่แต่ถ้าคนที่มีสติรู้ว่าถ้าเจ้าเรือนตัวเองเป็นดินหมายเลข2เขาจะปรับตัวให้เป็นดินที่สามารถปรับตัวได้กับทุกสภาวะสามารถเป็นส่วนผสมของอะไรก็ได้ไปหยิบทุกอย่างมาได้มาเป็นดินไปเติมเอาดินที่มีประโยชน์เอาปุ๋ยเอาธาตุโลหะเข้ามาเติมกับตัวเองได้ทำให้ดินตัวมีประโยชน์ขึ้นนั่นคือการสนใจใฝ่รู้ การนำเรียนรู้นะเขาเรียกเปิดใจไม่มีมิจฉาทิฏฐิเรียนรู้ในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้เปิดใจรับฟังด้วยเหตุและผลไม่มีมิจฉาทิฏฐิไม่ปิดกั้นว่าตัวเองรู้แล้วไม่เป็นคนขี้โอ่ขี้คุยก็เหมือนฝุ่นนะชอบฟุ้งถูกไหมคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นเลข2ถ้าประมาทและไม่ได้ใช้หลักของพระตถาคตเจ้าไม่ใช่หลักเหตุและผลมาในการคิดคิดก่อนเชื่อคิดก่อนทำมักจะเป็นเหยื่อของคนลวงโลกและก็จะงมงายจะถูกหลอกและจะสิ้นสูญสิ้นเสียทรัพย์สินเงินทองเสียของที่รักแล้วก็เสียสุขภาพจิตได้บางคนก็กลายเป็นจิตฟุ้งซ่านเพราะถูกหลอกแล้วก็กลายเป็นคนหลอนแล้วก็เป็นเช่นเขาบอกว่าอาหารนี่ดีกินแล้วไม่ต้องกินยาทั้งที่มันอาจจะไม่ใช่เพราะว่ามันจะต้องอาศัยทางความรู้ทางการแพทย์แต่ก็เชื่อหรือบางคนบอกว่าไปไหว้ต้นไม้ต้นนี้แล้วจะดีน่าจะหายจากการป่วยอันนี้ก็ถือว่าไม่ใช่เป็นเรื่องของฮวงจุ้ยหรือบางคนบอกว่าหน้าบ้านเนี่ยตอนนี้บ้านของเขาเนี่ยทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จก็คิดว่าบ้านตรงข้ามคงทำร้ายตัวเองก็ไปเอาเสือคาบดาบมาติดอันนี้ก็ถือว่าเป็นความเชื่อที่งมงายนั่นแหละค่ะคนที่เป็นดินหมายเลข2มักจะมีความเชื่อง่ายหูเบาแบบนี้แหละค่ะบางทีเงินไม่มีเขาบอกให้ไปซื้ออะไรไปลงทุนที่ว่าจะได้กำไรรวยก็ลงไปแล้วค่ะเป็นหุ้นแชร์ลูกโซ่ก็เอานี่ค่ะดินเลข2ต้องระวังมากๆนะคะแต่แก้ไขได้ดินเลข2ที่มีประโยชน์ก็เยอะพอคนที่เป็นดินเลข2แล้วมีสติมีปัญญาแล้วสนใจใฝ่รู้ก็จะเป็นดินที่มีคุณค่ามีคุณประโยชน์มากเพราะเป็นดินที่ห่อหุ้มด้วยสาระและจะกลายเป็นดินที่มีเนื้อทองหนักแน่นเป็นดินที่มีประโยชน์ได้เช่นเดียวกันค่ะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้น ท่านผู้ชมท่านใดที่เป็นดินหมายเลข2ก็ไม่ต้องตกใจเพราะหากท่านมีเหตุและผลสนใจใฝ่รู้ตั้งใจในการศึกษาสิ่งที่ตัวเองไม่รู้แล้วก็เรียนรู้ไม่ปิดใจไม่เป็นคนมิจฉาทิฏฐิแล้วท่านจะรอดพ้นจากการถูกแก๊งลวงโลกจะไม่ต้องเสียเงินโดยใช่เหตุแล้วก็จะได้รับความรู้ใหม่ๆเพราะเป็นคนที่ซึมซับง่ายเรียนรู้ได้ง่ายถ้าเราเปิดใจเช่นเหมือนกับหาดทรายชายทะเลเอาน้ำลงไปก็ถมเท่าไหร่ทรายก็ดูดหมดนั่นแหละค่ะเหมือนกับทรายถ้าไม่เรียนรู้ก็จะแห้งแล้งเหมือนกับคนที่เป็นเลข2เป็นฝุ่นถ้าได้รับน้ำเยอะก็น้ำก็คือพลังบวกก็คือความรู้ก็จะทำให้ดินนั้นหนักแน่นมีประโยชน์และกลายเป็นดินที่มีสาระเป็นดินที่น่าเชื่อถือเป็นเลข2ที่มีคุณค่าค่ะท่านผู้ชมคะไว้ติดตามดินหมายเลข5กันต่อไปในคราวหน้านะคะสำหรับวันนี้ท่านสงสัยในส่วนอื่นเพิ่มเติมว่าทำอย่างไรสอบถามมาคอมเมนต์ค่ะชอบกดไลค์ใช้กดแชร์นะคะและต้องการเป็นกระแสบุญกันก็ แชร์กันทั่วๆหน้าแล้วก็ ถามคอมเมนต์กันเข้ามานะคะเพื่อดิฉันจะได้รู้ใจท่านว่าท่านต้องการอะไรและคนอื่นจะได้ทราบด้วยขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ